ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นสไลม์ทั้งหมดที่เรามีนะคะ ที่เราขายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาดูสูตรซูเปอร์โซดากันก่อนเลยค่ะ สีเขียวนะคะ ขอปรับเรียงกล้องนิดนึง โอเค จิ้ม ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยนะคะ มันจะมีประมาณที่นอนหน่อย โอเคนะคะ เราไปดูสีต่อไปค่ะ ปิดก่อนนะ ต่อไปนะคะ สีฟ้าค่ะ เราไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะ เอาเป็นสูตรวอเตอร์โซดากันก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราว่างๆเราจะถ่ายลง IG ให้นะคะ มันจะแข็งๆเพราะว่าแบบ ใส่น้ำยาเข้มข้นเยอะ เดี๋ยวมันก็จะแบบ ชอบมากๆเลยนะคะ เราจะผสมสีให้ตามที่ลูกค้าชื่นชอบเลยนะคะ โอเค เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูสูตรต่อไปค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ มือโดนกล้อง สูตรซูเปอร์โซดานะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน ว้าย นี่นะหอมมาก หอมกลิ่นแคนตาลูปนะคะ กลิ่นปกติของซูเปอร์โซดาเนี่ยจะเป็น กลิ่นที่เราชอบใส่บ่อยๆนะคะ มีแต่กลิ่นแคนตาลูปอย่างเดียวนะคะ แคนตาลูปนี่หอมมาก มากๆ โอเค มาดูเนื้อกันเลย นี่ ขอปรับเนื้อกล้องนิดนึง โอเคนะคะ โอเค โอเค <laughs> ในกล้องอาจจะสีม่วงๆนะคะ แต่สีจริงๆมันจะแบบสีอมชมพู แล้วแต่สีทุกสีนะคะ ที่ท่านลูกค้าจะสั่งนะคะ ผสมให้ได้หมดนะคะ ถ้าใครสั่งซูเปอร์โซดานะคะ ก็จะได้เป็นกลิ่นแบบแคนตาลูปนะคะ จิ้มมันมือมากๆเลยนะคะ ซึ่งสูตรขุ่นนะคะ เราก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหลัง เพราะว่า กำลัง คิดสูตรกำลังปรับปรุงสูตรนะคะ แต่ชื่อยังเป็นสูตร มันเมลโล่แคนดี้เหมือนเดิมนะคะ สั่งได้เลยนะคะ กระปุกละ20 บาทค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดู สูตรที่ทำแบบเราทำเล่นๆดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราแบบ เมื่อคืนไม่มีอะไรทำไงก็แบบ นั่งทำสไลม์เล่นๆ นี่เลย อ้าวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะผงมุกเรา เราก็ทำสูตรขายของเราเนี่ยแหละ แต่ว่า สีแบบสีจริงสวยกว่าในกล้องอีกอะ อ่าฮะ เราขอผสมผสานนิดนึง โอเคนะคะก็แบบ เนื้อมันจะแบบดื้อๆอะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับสไลม์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย